ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ พี่น้องของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ น้องสาวโซ่เอา สี่ นะคะ มาคู่เดียวนะคะ วันนี้แบบ สี่ นะคะ สี่สุดซอยนะคะ พี่น้องเงือดหลาย โอ้ย อันยามตามนะไม่มานะคะ อันน้องสาวโซ่อย่างนี้แหละ น้องสาวโซ่มาแล้วไม่สุดซอยนะคะ แต่ว่าถือว่าโอเคนะคะ เข้ามาเนาะ ก็เข้ามาตัวเน้นนะคะ เข้ามาตัวเน้น เข้ามาตัวชอบ แล้วเข้ามาตัวก็มานะคะเนาะ เงินหลายนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ อันศูนย์ศูนย์นะ แอดมินตามทุกวันเลยนะคะ จนวันนี้ไม่ได้ตามก็มา อย่างนี้แหละ แบบเจ็บปวดจังเลยนะพี่น้องเนาะวันนี้นะคะต้องสุดซอยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวน้องสาวโซ่เอาปีเสียแม่น้ำหนึ่งมาใส่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะนะคะวันนี้นะคะ เอามาวางไว้เยอะๆ ไม่เข้าก็ให้รู้ไปนะคะ สุดซอยนะคะ พี่น้อง นี่เอามาไว้เยอะๆนะพี่น้องเนาะไม่มาก็ให้รู้ไปนะคะสวัสดีค่ะพี่อิสรีคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ นี่ ตารางกำลังวันของแอดมินนะคะ มารหัสพี่อิสรีนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ สวัสดีค่ะพี่ยานะคะ พี่ยาคนสวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ เน็ตหมุนเน็ตหมุนนะคะ พี่สาวก็บอกว่าเน็ตหมุนเน็ตไม่ดีเลยค่ะ พี่อิสรี เงินไลน์เนาะถ้าหนูลงไปไลฟ์ข้างล่างอ่ะเน็ตน่าจะดีนะคะ แต่ว่าย่านผี กลัวผีนะคะ เงินหลายพี่น้องโอ้ยเนาะ เนาะ นี่ไม่มาให้รู้ไปนะคะ เอาของเขามาหมดเลยเด้อพี่น้องเนี่ยบูชามาหมดเลยนะคะ เนาะ ปีเสียก็ตั้งสองนะคะ สวัสดีค่ะน้องคนน่ารักนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ณัฐกรนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะคุณณัฐ ณัฐกรนะคะเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะรหัสพี่อิสรีนะคะก็มาแล้วนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์นะคะเนาะเจ็ดมาหน้านะคะศูนย์มานะคะแต่ว่าแอดมินเจาะไม่เข้านะคะหลุดไปเนาะตัววิ่งมานะคะ ห้าหนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษนะคะสี่แปดนะคะ สี่แปดก็หลุดไปนะคะตัววิ่งแปดมานะคะ ส่วนล่างนะคะแปดเจ็ดนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันของแอดมินมาหนึ่งแต้มแล้วนะคะแปดเจ็ดนะคะเนาะ ศูนย์ศูนย์เนาะถือว่าสองแต้มแล้วนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะหนึ่งสามนะคะก็หลุดไปนะคะ ล่างนะคะเก้าสี่นะคะก็มามาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะเนาะพี่น้องไม่ใช่ตัวกลับนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะสามห้านะคะก็เจาะไม่เข้านะคะเพราะให้เด่นเก้าไปเนาะส่วนสี่เจ็ดนะคะก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามา หนึ่งนอยนะคะพี่น้องจากนอยปกติเข้าล่างนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ นินทรนะคะ คุณพี่วนินทรนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะกิจ <laughs> น่าจะออกศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะใช่เนาะพี่อิสรีเงินหลาย มาอะไรก็ไม่รู้เนาะน่าจะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ วันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเอารหัสพี่อิสรีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่สาวนะคะ พี่อุมาพรนะคะพี่สาวนะคะ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะหกนะคะเอา เมาเลขแล้วพี่น้อง สามนะคะ ส่วนเด่นนะคะเอาปากกาเขียนยังผิดเลยนะคะเงินหลายพี่น้องพี่อิสรีบอกว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ มาแน่นอนนะคะตามได้นะคะเนาะ วันนี้นะคะปรึกษากับพี่สาวแล้วนะคะเนาะ ปรึกษากับพี่สาวแล้วนะคะว่า พี่สาวบอกว่าจับหกมาเลยนะคะเนาะน้องสาวโซ่ก็จะตามใจพี่สาวนะคะวันนี้รูดหกนะคะวันนี้ <coughs> ก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่งนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ ตอนแรกว่าจะเอาเก้าอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะพี่น้องชอบมาตามหลังนะคะ หกสี่ หกห้า หกหกนะคะ หกเจ็ด หกแปดนะคะ แล้วก็หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นหกเก้านะคะ หกเก้าเก้าหกนะคะ แล้วก็จะเป็นหกแปดแปดหกเนาะ หกสี่สี่หกนะคะ แล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ จะเป็นหกหกนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ บางทีนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้ก็เข้าตรงๆ เข้าจังๆ เข้าจริงๆนะคะ พี่น้อง บางทีตัวที่เราไม่เน้นให้ก็เข้าก็มีนะคะเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่สาวนะคะ พี่สาวก็ส่งน้ำเย็นๆมาให้น้องสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่สาว พี่สาวก็ฉลองฉลองนะคะ พี่สาวบอกได้เก้าสี่นะคะ ฉลองนะ พี่สาวก็ช่วยค่าปากกากระดาษน้องสาวนะคะเนาะ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเนาะพี่น้องจ๋า พี่สาวบอกว่าชอบนะคะ ชอบหกนะคะ จัดให้พี่สาวนะคะวันนี้ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ พี่อิสรีบอกว่าชอบหกสี่นะคะ ชอบตัวเดียวกันนะคะ กับน้องสาวโซ่เนาะ ชอบนะคะ พี่สาวก็ส่งพลังบวกหัวใจมาให้น้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่อุมาพรคนสวยนะคะ พี่สาวของน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ จากคุณพี่ ณัฐกรนะคะเนาะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า